ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแคทนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยเรื่องปริมาตรน้ำหนัก วันนี้ครูแคทจะพาเด็กๆมาสร้างเครื่องชั่งน้ำหนักกันนะคะ อุปกรณ์ได้แก่แก้วน้ำพลาสติกที่เจาะรูแล้ว เชือก ไม้แขวนเสื้อ สีเทียน ลูกปัด วิธีการสร้างเครื่องชั่งน้ำหนัก ขั้นตอนที่ 1 นำเชือกมาร้อยกับแก้วพลาสติกที่เจาะรูไว้แล้ว ขั้นตอนที่ 2 ร้อยเชือกทั้ง 3 รู แล้วมัดเชือกให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 มัดเชือกตรงปลายเข้ารวมกัน ทำซ้ำอีกครั้งก็จะได้แก้วสำหรับชั่งน้ำหนักทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 4 นำแก้วน้ำมาแขวนกับไม้แขวน เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลย เครื่องชั่งน้ำหนักของเรา วิธีการชั่งน้ำหนัก นำสิ่งของที่ต้องการเปรียบเทียบน้ำหนัก มาใส่ในเครื่องชั่งน้ำหนักที่สร้างขึ้น ดูความแตกต่างของแก้วสองใบ ไม้แขวนจะเอียงด้านใดด้านหนึ่ง สำหรับสัปดาห์นี้ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย